ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำที่วางโทรศัพท์นะ โดยเราใช้สิ่งที่เหลือใช้นะเอามาทำกัน คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อวัสดุใหม่มานะ เราเอาวัสดุที่เขาไม่ใช้งานแล้วเราเอามาทำเนี่ย อย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เป็นวัสดุที่เหลือใช้ คือเขาไม่ใช้แล้วนะ เนี่ยอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้เขาก็ไม่ใช้แล้ว มันจะมีหลายสีหลายแบบนะ แต่ผมจะไม่บอกนะว่าเป็นอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นการโฆษณาให้เขาเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะ แต่ให้พวกเราดูกันก็แล้วกันว่า ดูเอาแล้วกันว่ามันเป็นลักษณะยังไงอะไรยังไง ครับขั้นตอนแรกนะ เราก็ตัดตัวด้านพิงของโทรศัพท์เราก่อน นะฮะ นี่โทรศัพท์เรา นี่โทรศัพท์เรานะ นี่โทรศัพท์เราก็ นี่นะอย่างโทรศัพท์เรานี่เราต้องมาวัดก่อนนะว่าระยะของโทรศัพท์เรานี่มันเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะ ยาวก็คือสูงนี่นะ นี่นะ ครับนี่คือแผ่นที่ผมทำมาแล้วนะ เนี่ย แผ่นที่เราทำมาแล้ว ไอ้สำหรับชิ้นส่วนนะของอันหนึ่งที่เราทำเนี่ยมันก็มี ไม่เยอะหรอกฮะ เนี่ยเรามาดูนี้อันนี้คือแผ่น รองด้านหลังนะมันจะมีสองสีเราใช้สีนี้ก็ได้เอาสีนี้ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้ คือตัว ประกบด้านข้างของมันนะฮะเวลาใช้ยึดเหนี่ยวนะฮะเวลาเราวางโทรศัพท์เนี่ย มันจะได้ไม่ล้มนะไม่เอียงอะไรเงี้ยเนี่ยคือใช้แผ่นตัวนี้นะ เนี่ยแผ่นตัวนี้ครับ แล้วก็มีแผ่นตัวนี้อันนี้คือตัวที่วางโทรศัพท์นะ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะ ว่า ทำยังไงนะ ครับเดี๋ยวเวลาเราประกอบเราใช้ตัวนี้รองนะเพราะว่ามัน กาวนะเดี๋ยวมันโดนพื้น อันนี้ตัวฐานด้านล่างนะ เนี่ยเราเอาฐานนี่วางไปก่อนนะ วางไปก่อนนี้ เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวนี้ มาวางตรงนี้นะ วางตรงนี้ นี่นะเอาให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะ นี่วางตรงนี้ แหะทางตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้มันจะประกบด้านข้างนี้นะ ไอ้ตัวนี้ ผิวนี้มันอยู่ที่เรานะว่าจะเอาด้านไหน อันนี้ผมจะเอาด้านนี้นะฮะแต่สำหรับฝั่งนี้ผมจะเอาด้านนี้ เพราะด้านนี้มันเป็นลักษณะของคล้ายๆฟองน้ำนะฮะมันจะนิ่มนะฮะเวลาวางโทรศัพท์เรามันจะได้ไม่เป็นรอย เสร็จแล้วเราก็เอาตัวตั้งนี้นะ ตัวตั้งอันนี้เรามาดู ตัวตั้งอันนี้เรามาดูนะฮะเนี่ย มองเห็นไหม เรามาดูว่าเราจะต้องแหว่งตรงนี้ออกนะฮะด้านขอบตรงนี้ แหว่งตรงนี้ออก แหว่งตรงนี้ออก เพื่อว่าให้ตัวนี้มันจะได้เข้าไปอยู่ในนี้ นี่นะฮะมันจะเข้าไปอยู่ในนี้ นะฮะ เนี่ยเรามาดูกันเวลาประกอบในตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยสังเกตมาตรงนี้ ตรงนี้ต้องเอาให้มันเสมอเสมอข้างหน้าอย่างนี้นะ เสมอไอ้ส่วนตัวเอียงตัวนี้เราจะเอียงเท่าไหร่มันอยู่ที่เรา เราจะเอาเท่าไหร่นะ เอาประมาณนี้ หรือเอาประมาณนี้ ก็แล้วแต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะเอาเท่าไหร่ยังไง แต่ผมว่าไอ้ผมดูตามความเหมาะสมของผมนี่นะ ผมว่าผมน่าจะเอาอยู่ประมาณ นี้นะฮะประมาณนี้ น่าจะโอเคนะประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้กาวนี้หยอดเลย ใช้กาวหยอดเลย นี่นะฮะ ใช้กาวร้อนนี่หยอดลงเลยจะมีกาวนะฮะที่ใช้ เนี่ย ไอตัวด้านล่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้คือตรงนี้นะฮะมันจะต้องเสมอ นะฮะ เนี่ยเสมออย่างเงี้ย ถ้าเราทำไม่เสมอมันจะไม่สวยนะเนี่ย เราต้องมาหยอดอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้แล้วทีนี้ เห็นไหมเนี่ย ทีนี้พอเราได้อย่างนี้เสร็จ ก็ทำฝั่งนี้ นี่นะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็วางเหมือนกันนะเนี่ยเรามาสังเกตดูตรงนี้ นี่นะผมจะให้ดูชัดๆนี่วางตรงนี้ เนี่ยตรงมุมนี้พอดีนะมุมนี้เนี่ยมุมนี้ พอดีเสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ เห็นมา มันจะบังคับหรือว่าจะได้โดยปริยายนะเนี่ย นะเสร็จแล้วก็ยอดเลย เอากาวจับไว้ก่อนนะ เอาแล้วเวลางานเข้าเลย นะ เนี่ยเสมอไว้ เนี่ย นี่
ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ โอ้ยนางจีเห็ด จีเห็ดที่โกนเห็ด เออ
นี่นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้
เห็ดตะไคร้
เห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้
บ่เห็ดไอ้เห็ดตะไคร้ซื้อเห็ดตะไคร้มา
เนี่ย
มันบ่ดีดอกมันอัน ซ้ำๆ นะ
เนี่ยหยอดกาวรอบๆเลยนะมันจะได้แข็งแรง
บ่มื้อนี้อ๋อมื้อนี้วันพระบ่
เนี่ยหยอดกาวเลย
อ๋อ เออ ไปจักโมงล่ะ
เนี่ย
ไปจักโมง
เห็นไหมอันนี้ด้านหลังนะฮะ
บ่โอ้เออ
ด้านหน้ามันจะเป็นอย่างนี้
มีคนไปหลายบ่ล่ะ
เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
เออเออเอาโทรศัพท์แม่ไปนำ
เสร็จแล้วพอมันได้อย่างนี้เสร็จ
อืม
เราก็มาดูระยะตรงนี้นะฮะระยะตรงนี้ที่เราจะวาง
เออเออเออ โอเค
ว่าเราจะวางประมาณไหน
อืมอืม เออเออคือกัน
เนี่ยวางประมาณไหน
จ้ะ
เนี่ยเราก็ดูว่ามันน่าจะ พอดีตรงช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ย ต้องดูให้รอบๆนะเนี่ยดูอย่างนี้ด้วย นะ ดูรอบๆนะ ว่ามันได้ไหมโอเคไหม เนี่ย ว่ามันได้ไหม พอได้ปุ๊บเราหยอดกาวเลยตัวนี้ หยอดอย่าหยอดเยอะนะหยอดพอมันอยู่ พอไม่ให้มันล้มให้มันนี่นะ เพราะว่าเราต้องมาดูกันว่าระยะมันพอดีหรือเปล่า เนี่ย พอเราหยอดอย่างนี้เสร็จเราก็มาหยอดตรงนี้ เพราะเรารู้ว่ามันได้แล้วนะฮะเนี่ย นี่นะ หน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้ เนี่ยง่ายๆไม่ยากนะฮะ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูง่ายๆยากๆไม่ยาก อันนี้เราทำจากสิ่งเหลือใช้นะเนี่ยที่วางโทรศัพท์อย่างดีเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายที่จะต้องใส่คือไอ้ตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ นี่ตัวนี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยตัวนี้ เราก็มาดูว่าเราจะวางระยะเท่าไหร่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ดูว่าจะวางระยะเท่าไหร่ นี่นะฮะเสร็จแล้ว เราก็มาดู ว่าเอ๊ะมันพอดีหรือเปล่าอะไรไงแล้วมาดูว่าเนี่ย นะ ถ้ามันไม่ได้เราอาจจะแต่งมันนิดนึงแต่งมันนิดนึง ปึ๊บนี่ แต่งมันนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราเข้าไปวาง เนี่ย จะอยู่ นี่นะ ประมาณนี้ นี่นะ นี่นะ ก็อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาโทรศัพท์เราวัดดู นะเสร็จแล้วเราก่อนที่เราจะติดกาวตรงฐานเนี่ยเราก็เอาโทรศัพท์มาวัดดูว่าจะเอาประมาณไหน เนี่ยอันนี้มันก็รู้สึกมันจะสูงไปนิดนึงเราก็เลื่อนลงมา เนี่ยเอาอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเอาประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะ กำลังพอดี เนี่ย เสร็จแล้วเราก็หยอดกาว นะ ทีนี้เราจะให้พวกเราได้ดูชัดๆนะฮะ เนี่ยนะฮะก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว นี่คือวางโทรศัพท์นะฮะ เสร็จแล้วพอเราเสร็จแล้วเราก็วางก็ลองทดสอบดูว่าเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยฮะ เนี่ยลองทดสอบดู เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ครับ นี่คือที่วางโทรศัพท์นะฮะ ทำจากสิ่งเหลือใช้นะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันนะถ้าเผื่อใครสนใจหรือว่าอยากทำก็ ทักมาก็ทำยังไงอะไรจะสอบถามก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เราทำได้เวลาเราว่างๆนี่นะเราไม่ต้องไปซื้อก็ได้เราทำเองก็ได้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ